สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องทบทวนการลบเลข ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
Hi, kids. Let's all count from 1 to 20. We'll count from 1 to 20 three times, and each time we'll count faster.
Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
ตัวอย่างข้อที่ 1 มีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด 4 ผล หายไป 1 ผล จะเหลือแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลกันคะเด็กๆ 3 ผล 2 ผล 4 ผล เด็กๆคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ 3 ผลนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 มีส้มอยู่ทั้งหมด 9 ผล หายไป 2 ผล จะเหลือส้มทั้งหมดกี่ผล เด็กๆช่วยคุณครูคิดสิคะ ติ๊กตอก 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 เหลือ 4 ผล เหลือ 2 ผล เหลือ 7 ผล คำตอบก็คือ 7 ผลนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 7 ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างข้อที่ 3 มีแตงโมทั้งหมด 5 ลูก หายไป 4 ลูก จะเหลือแตงโมทั้งหมดกี่ลูก เด็กๆช่วยคุณครูคิดสิคะ เหลือ 2 ลูก เหลือ 4 ลูก เหลือ 1 ลูก คำตอบก็คือ 1 ลูกนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 1 ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราทบทวนการลบเลขกันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำในหนังสือคณิตในเครือเล่มสีฟ้า คือหน้าที่ 56 57 58 59 60 และ 61 ค่ะ เด็กๆ คะ เวลาที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อย และสวยงามด้วยนะคะ เจอกันครั้งใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย